สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอแนะนำตัวอย่างนะครับ โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ โดยในตัวอย่างนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ อขออ้างอิงถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดเลยเขตสามนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่หาได้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ซึ่งในรายละเอียดที่ทางสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตเลยทำมาผมอ พอไปอ่านแล้วรู้สึกเข้าใจครับ รู้สึกเข้าใจในโครงการนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ เราไปเริ่มกันที่ความเป็นมาครับ โครงการคุณภาพคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ ขออนุญาตซูมครับ จะได้เห็นตัวหนังสือใหญ่ๆขึ้น เป็นโครงการที่เกิดขึ้นตามนโยบายที่ตามนโยบายหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนคุณภาพนะครับ โดยมีประสงค์ประสงค์เพื่อให้โรงเรียนในท้องถิ่นระดับตำบลให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ ภายใต้แนวคิดหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนคุณภาพให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการมีความพร้อมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมงาน แล้วก็ด้าน สุขภาพอนามัยนะครับ สามารถให้บริการการศึกษาแก่นักเรียนแล้วก็ชุมชนอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพนะครับลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมสำหรับนักเรียนในท้องถิ่นชนบท แล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเอกชนบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนนะครับ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพนะครับ ในปีการศึกษา หกสองนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลย เขตสามนะครับก็ได้ดำเนินการคัดเลือกโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ ครอบคลุมทุกตำบลในอำเภอภูเรือนะครับ ด้านซ้าย ตามต่อไปนี้นะครับ พิจารณาการกรองให้ความเห็นชอบ ผ่าน กระบวนการประชาคมสามระดับนะครับระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัด แล้วก็ มีคุณสมบัติตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดก็คือเป็นโรงเรียนใน สำนักงานเขตพื้นที่ที่มีความพร้อมเข้ารับการพัฒนาตั้งอยู่ในพื้นที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนการคมนาคม แล้วก็การสื่อสารสะดวกนะครับ มีพื้นที่ที่พอเพียงต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ สามารถรองการเพิ่มจำนวนนักเรียนได้ในอนาคตนะครับ ตลอดจนมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ชุมชนที่ ยินดีให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และก็บริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับ จุดเน้นของโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลก็คือพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานตามบริบทของตนเองลดความเหลื่อมล้ำให้เกิดความเท่าเทียมแล้วก็ครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศด้านการจัดการศึกษาของประเทศ สร้างโรงเรียนให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนมีอุปกรณ์และก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับ เน้น ผู้บริหารและครู ที่มีประสิทธิภาพส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนช่วยกันจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพให้กับ ผู้เรียนนะครับ โดยโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณสถานที่แหล่งเรียนรู้องค์ความรู้บุคลากร จำนวนอาจจำแนกเป็นสามด้านสำคัญนะครับ ก็ด้านแรกจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานการส่งเสริมการศึกษานะครับ ด้านที่สองก็จะเป็น การสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะส่งผลต่อการพัฒนากลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาครูบุคลากรทางการศึกษาและก็นักเรียนนะครับ ดังนี้ ด้านของผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ก็จะได้รับการพัฒนา ห้า เรื่องด้วยกัน ก็คือภาวะผู้นำการสื่อสารภาษานะครับ การบริหารสถานศึกษา การบริหารแบบมีส่วนร่วม การสร้างสัมพันธ์ ความร่วมมือกับชุมชน ด้านของครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ก็จะได้รับการพัฒนาให้มีความพร้อมทั้งแปดเรื่อง ก็คือ อ่า ครูครบชั้นเรียนนะครับ ตรงตามสาขา แล้วก็มีบุคลากรฝ่าย การสนับสนุนเจ้าหน้าที่ธุรการและการภารโรง แล้วก็ครูมีทักษะวิชาชีพนะครับ หลักสูตรการจัดการเรียนรู้ แล้วก็การประเมินผล การเรียนรู้นะครับ การจัดการชั้นเรียนภาษาสื่อ อย่างน้อยสองภาษา ภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ โดยอาศัยครูที่มีศักยภาพในการแยกความสามารถของนักเรียน ในชั้นเรียนได้เป็นบุค เป็นรายบุคคลนะครับ การวิจัยพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาตนเองชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับ น่าจะเป็น พี แอล ซี ครูสามารถใช้เทคโนโลยี ไอ ซี ที ในการจัดการเรียนการสอน และก็ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เรื่องของ ไอ ซี ที เนี่ยมันมี หกสิบสอง คิดว่านานเลยนะครับ น่าจะมีเรื่องการผลักดันเรื่องนี้มันนานกว่านี้ ด้านนักเรียนนะครับ ได้รับการพัฒนามีความพร้อมทั้ง สิบเอ็ด เรื่องดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องแรกคือความเป็นพลเมืองดี ค่านิยม สิบสอง ประการ ทักษะชีวิต พัฒนาทางสติปัญญา ความฉลาดทางอารมณ์ ทัศนคติ พัฒนาด้านร่างกายสมวัย จบการศึกษา มีงานทำ สามารถประกอบอาชีพ แล้วก็ได้รับการแนะแนวอย่างถูกต้องรอบด้าน ภาษาการสื่อสารอย่างน้อย สาม ภาษา หนึ่ง ไทย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี ฝรั่งเศส อะไรพวกนี้นะครับ เด็กเก่ง ไอ ซี ที ครับ แล้วก็มีทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รักการเรียนรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ครับ ภาษา ภาพอนาคตในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลก็คือเป็นโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้การศึกษาที่เท่าเทียมกันนะครับ เขาต้องการไปแก้ปัญหาเรื่องความเท่าเทียมอย่างแน่นอนครับ เห็นคำนี้เยอะมากๆในโครงการนี้ อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษานะครับ นักเรียน ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้สามารถเข้าถึงการบริการที่มีคุณภาพทั่วถึง แล้วก็เป็นธรรมมีความเข้มแข็งด้านวิชาการ กระบวนการ แล้วก็ทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต แล้วก็พลเมืองที่ดีของประเทศ มีสมรรถนะที่สำคัญ และก็คุณลักษณะที่พึงประสงค์กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดนตรีกีฬาศิลปะจิตอาสาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ในส่วนของผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาก็มีความพร้อมมีสมรรถนะศักยภาพสิ่งอำนวยความสะดวกวัสดุครุภัณฑ์สะอาดและ ร่มรื่นนะครับปลอดภัย เป็นโรงเรียนที่เน้นการพัฒนาทางด้านอาชีพด้วยนะครับการ แล้วก็การเป็นโรงเรียนของชุมชนมีความพร้อมนะครับมีความ ร่วมมือ กับท้องถิ่นแล้วก็ให้บริการโรงเรียนเครือข่ายชุมชนอย่างเข้มแข็งอันนี้คือภาพอนาคตนั่นเองนะครับ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล อของสปป.เลยเขตสามนะครับ ก็มีภาพให้เห็นเลยนะครับ อันนี้เป็นวัตถุประสงค์นะครับ ก็ข้อแรกนะครับ เพื่อ สร้างโอกาสให้กับนักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและก็สังคม ให้เยาวชนเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีทักษะวิชาการทักษะชีวิตทักษะอาชีพ แล้วก็เพื่อพัฒนาผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษามีความพร้อมในทุกด้านนะครับทั้งสมรรถนะศักยภาพ แล้วก็ความสามารถในการบริหารจัดการมีความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมการบริหารการจัดการการเรียนการสอน การสร้างคลังนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนคลังความรู้อย่างเป็นรูปธรรม และก็มีความยั่งยืนนะครับ พัฒนาโรงเรียนที่มี คุณภาพประจำตำบลให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการ เรื่องของคุณธรรมความโปร่งใสการพัฒนา ไอ ที เอ แล้วก็มีความพร้อมในการพัฒนาด้านคุณภาพจริยธรรมคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็สุขภาพอนามัยเป็นโรงเรียนศูนย์รวมการศึกษาที่มีคุณภาพสามารถให้บริการการศึกษาแก่นักเรียนรวมไปถึงชุมชนอย่างมั่นคง และสุดท้ายต้องยั่งยืนด้วยนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเอกชนบ้านวัดศาสนาสถานที่อื่นๆรัฐโรงเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรมมีความมั่นคงยั่งยืนนะครับ เป้าหมายครับเป็นที่ยอมรับของชุมชนมุ่งคนสู่การมีงานทำเน้นย้ำการมีส่วนร่วมเป้าหมายเชิงปริมาณครับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลระดับประถมศึกษาอย่างน้อยตำบลละหนึ่งนะครับอย่างน้อยตำบลละหนึ่งแล้วก็เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาที่มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานลดความเหลื่อมล้ำ ให้เกิดความเท่าเทียมแล้วก็ครอบคลุม ทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ เป้าหมายเชิงคุณภาพนะครับเป้าหมายเชิงคุณภาพก็นักเรียนได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นธรรมสามารถลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ทางเศรษฐกิจและก็สังคมในท้องถิ่นชนบทได้นะครับผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษามีความพร้อมในทุกด้านนะครับทั้งสมรรถนะศักยภาพแล้วก็ความสามารถในการให้บริการจัดการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรมบริหารจัดการการสอนคลังนวัตกรรมโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับมีความเข้มแข็งทางวิชาการแล้วก็เป็นสถานศึกษาคุณธรรมนะครับสถานศึกษาคุณธรรมมีความโปร่งใสในการดำเนินการเรื่องของระบบ ไอ ที เอ แล้วก็มีความพร้อมในการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม งานอาชีพแล้วก็สุขภาพอนามัยเป็นโรงเรียนศูนย์รวมการศึกษาที่มีคุณภาพสามารถให้บริการการศึกษาแก่นักเรียนและก็ชุมชนได้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับเอกชนบ้านวัดสถานศึกษาอื่นแล้วก็โรงเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนและก็พัฒนา มาตรฐานและตัวชี้วัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นด้านของมาตรฐานองค์ประกอบตัวชี้วัดนะครับด้านปัจจัยมีองค์ประกอบก็คือผู้บริหารครู องค์คณะบุคคลนะครับผู้บริหารก็จะมีตัวชี้วัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่นความเป็นผู้นำทักษะการบริหารแบบมีส่วนร่วมทักษะใช้เทคโนโลยีพัฒนาตนเองครูนะครับ มีครูครบชั้นเรียนครบวิชาเอกมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีรักแม่ตาต่อศิษย์มีการพัฒนาตนเองนะครับแล้วก็มีความเป็นกัลยาณมิตรองค์ มีส่วนร่วม องค์คณะบุคคลนะครับมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องมีองค์กรเครือข่ายและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นคณะกรรมการการพัฒนาโรงเรียนนะครับ งบประมาณนะครับ งบประมาณก็มีแผนการใช้งบประมาณนะครับ มีการระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วนนะครับ มีงบประมาณเพียงพอ แล้วก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ แล้วก็คุ้มค่า มีการดำเนินการใช้งบประมาณอย่างโปร่งใส และก็ตรวจสอบได้ มีการกำกับติดตามประเมินผลในการใช้งบประมาณนะครับ มาใช้ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพวัสดุอุปกรณ์นะครับ วัสดุอุปกรณ์การ สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีแหล่งเรียนรู้เพียงพอสอดคล้องกับความต้องการ มีห้องสมุด ห้องปฏิบัติการพิเศษ มีศูนย์พัฒนาทักษะด้านอาชีพนะครับ กระบวนการบริหาร กระบวนการบริหารนะครับ ในก็ใช้กระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วม การจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็มีการกำหนดวิสัยทัศน์ภารกิจเป้าหมาย แล้วก็ตัวชี้วัดที่สอดคล้องจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพสังคมให้เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีความเท่าเทียม เรียนจบหลักสูตร แล้วก็มีระบบประกันสุขภาพอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็สองสองนะครับ เป็นการจัดบริหารจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็จะมีเรื่องของมีการหลักสูตรที่มีการปรับปรุงพัฒนา มีหลักสูตรที่เน้นทักษะเฉพาะด้าน หรือว่าทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทนะครับ จะทำการเรียนการสอนที่เน้น Active Learning วิทยาการคำนวณนะครับใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี มีการวัดและประเมินผล มี พี แอล ซี มีวิจัย พวกนี้นะครับ กระบวนการนิเทศ ขออนุญาตย้อนไปดูข้อที่สอง เป็นด้านของด้านกระบวนการนะครับ มีกระบวนการบริหาร กระบวนการสอน แล้วก็กระบวนการนิเทศนะครับ ก็มีการนิเทศภายในตามแผนที่กำหนด ก็คือแผนการนิเทศภายในนั่นเองนะครับ มีการนำผลการนิเทศติดตามประเมินผลไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนางาน แล้วก็มีการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในตามหลักสูตรนะครับ ผู้เรียนมีความรู้ด้านเทคโนโลยี แล้วก็ผู้เรียนมีความรู้ด้านภาษา แล้วก็ทักษะนะครับ ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถพื้นฐานในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข แล้วก็ปลอดภัย ผู้เรียนมีทักษะอาชีพที่ตรงตามความถนัด และก็ความสนใจ ผู้เรียนมีทักษะการคำนวณการสื่อสาร และก็การใช้ภาษา ผู้เรียนที่มีทักษะในการใช้ชีวิตที่ถูกทาง รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถแปดสี่ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรและค่านิยม สิบสอง ประการ ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีสุขภาวะจิตกาย และก็สังคมที่ดี อันนี้เป็นในเรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์นะครับ ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข มีงานทำ ค่านิยมครับ ผลสัมฤทธิ์ครับ ด้านการอ่าน การคำนวณทักษะกระบวนการคิด สอบเข้าเรียนต่อในระดับที่สูงกว่า มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต สามารถประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวครับ โรงเรียนเป็นที่ยอมรับชุมชนผู้เรียนมีความรู้นะครับมีความสามารถทักษะวิชาการทักษะชีวิตแล้วก็ทักษะวิชาชีพเป็นที่ยอมรับของ ผู้ปกครองแล้วก็ชุมชน ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ ผู้ที่มี ส่วนได้ส่วนเสียมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้นะครับโรงเรียนมีจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น อันนี้แผนการดำเนินการนะครับด้านที่หนึ่งด้านโครงสร้างนะครับก็ ในทางสำนักงานเขตนะครับก็จะมีการสำรวจความจำเป็นด้านโครงสร้างของโรงเรียนนะครับตรวจสอบข้อมูล ด้านโครงสร้างของโรงเรียนสรุปข้อมูลที่ ของงบประมาณตามโครงสร้างนะครับประชุมชี้แจง ต่อความต้องการด้านโครงสร้างแล้วก็โรงเรียนให้ หน่วยงานแต่ละกระทรวงนะครับจะทำ เอ็ม โอ ยู แล้วก็ทราบการดำเนินการแล้วก็แจ้งหน่วยงานแต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องดำเนินการกำกับติดตามร่วมมือนะครับหลังจากนั้นโรงเรียนก็มีการประชุมจะทำข้อมูลความจำเป็นด้านโครงสร้างเพื่อที่จะต้องไปเสนอต่อเขตสรุป ข้อมูลของโรงเรียนงบประมาณด้านโครงสร้างประชุมชี้แจงทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ ด้านของโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียนให้หน่วยงาน ของแต่ละกระทรวงนะครับที่จะทำ เอ็ม โอ ยู ทราบนะครับแล้วก็รวบรวมการดำเนินการแต่กระทรวงที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมการศึกษานะครับด้านบุคลากรทางเขตก็จะทำสรุป แผนบุคลากรโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับประชุมชี้แจงคุณภาพประจำตำบล ที่มีความประสงค์ขอนักเรียนฝึกสอนนะครับที่ ในประเทศนะครับและต่างประเทศอาสาสมัครชาวต่างประเทศที่เป็นเจ้าของภาษามาช่วยสอนนะครับจะทำโครงการครูอาสานิเทศอาสานะครับช่วยเหลือโรงเรียนแจ้งความประสงค์ของโรงเรียนด้านบุคลากรให้กระทรวงที่จะทำ เอ็ม โอ ยู นะครับเพื่อดำเนินการช่วยเหลือประสาน สพลสพทนะครับให้ผู้สู่แต่งตั้งโยกย้ายอัตรากำลังแจ้งโรงเรียนที่ให้ผู้บริหารและก็ครูเนี่ยรับการพัฒนาและกระทรวงการเรียนการสอนทั้งกระบวนการเรียนการสอนทั้งด้านวิชาการทักษะชีวิตนะครับทักษะอาชีพแล้วก็ผ่านโครงการที่สพสดำเนินการนะครับ ทางโรงเรียนก็ดำเนินการตามเขตแหละครับสรุปแผนบุคลากรยื่นความประสงค์นะครับตามที่เขตได้กำหนดมานะครับ ด้านการส่งเสริมการศึกษานะครับก็จะมองไปถึง เรื่องของของงบประมาณแต่ละโรงเรียนนะครับเดิมการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับแจ้งโรงเรียนที่จะทำคำของงบประมาณแล้วก็ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลสรุปงบประมาณของโรงเรียนแล้วก็ โครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับร่วม รวบรวม รายละเอียดงบประมาณแต่ละโรงเรียนนะครับดำเนินการ พัฒนาโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล อันนี้ก็จะเป็น โรงเรียนก็ดำเนินการที่สอดคล้องกับเขตนะครับด้านการส่งเสริมด้านสื่อนะครับมีในเรื่องของ ความจำเป็นของแต่ละโรงเรียนนะครับประสานบ้านวัดโรงเรียน ชุมชนหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของ e-library ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที เทคโนโลยีทางไกลนะครับ ส่งเสริมการศึกษาด้านการบริหารจัดการนะครับ เป็นการบูรณาการสนับสนุนโรงเรียนจัดให้มีการพัฒนาหลักสูตร ส่งเสริมการวิจัย แล้วก็บริหารจัดการการเรียน บริหารการเรียนการสอนส่วนนิเทศภายใน แล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมเอกชน บ้านวัดโรงเรียน แล้วก็ประเมินออนไลน์ สาม ระยะด้วยกันนะครับ แล้วก็แจ้งการดำเนินการเรื่อง เอ็น ที โอ เน็ต แล้วก็แผนประชาสัมพันธ์ ในส่วนของ การส่งเสริมการศึกษานะครับ มีพุธเช้าข่าวสพฐ เดือนละหนึ่งครั้ง โอเบกไลน์ โอเบกนิว มีประชาสัมพันธ์ อันนี้ไปเกี่ยวกับ ออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์และ Facebook นะครับ กลุ่ม ไลน์ รวมไปถึงวิทยุวารสารต่างๆเลยนะครับ อันนี้ด้านสร้างเครือข่ายแล้วก็การมีส่วนร่วมนะครับ ในเรื่องของเอกชน บ้านชุมชน วัดนะครับ แล้วก็รัฐ โรงเรียนนะครับ องค์กรต่างๆนะครับ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม การดำเนินการนะครับ กิจกรรมที่หนึ่ง เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการของผู้อำนวยการเขตพื้นที่ แล้วก็ โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หลังจากนั้นก็ประชุมเชิงปฏิบัติการ ผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะครับ แล้วก็ประชุมบริหาร เข้าร่วมการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ผู้บริหารที่เข้าร่วมนะครับ ก็คือขยายผลทำแนวการดำเนินการ โดยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลสำหรับ ผู้บริหารโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ หลังจากนั้นก็มีการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้อำนวยการโรงเรียนในโครงการคุณภาพประจำตำบล แล้วก็ประเมินการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ก็จะมีข้อกำหนดต่างๆในการประเมินนะครับ ตามรายละเอียดตัวชี้วัดต่างๆ ประกาศรายชื่อครับ ในรอบแรก แล้วก็ประเมินเตรียมความพร้อมในรอบระยะที่สอง แล้วก็ประชุม ขับเคลื่อนการดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล แล้วก็แต่งตั้งคณะ อนุกรรมการการดำเนินงานคุณภาพประจำตำบล ประกาศรายชื่อในรอบที่สอง แล้วก็อบรมครูผู้สอนให้จากการเรียนรู้วิทยาการคำนวณโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนานวัตกรรมโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล แล้วก็มีแผน ในเรื่องของโครงการ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลประจำปีหกสองนะครับ ตรงนี้สำนักงานเขตก็แจ้งให้สำนักงานสพฐแจ้งให้สำนักงานเขต นะครับ จะทำแผน ของงบประมาณโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล แล้วก็แต่งตั้งประธานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล คณะทำงานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ระดับเขตพื้นที่ของเลยนะครับ เป็นประธานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ระดับเขตพื้นที่ ผู้อำนวยการโรงเรียนอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็การติดตามและประเมินผลก็จะมีเป็นไปแต่ละระยะนะครับอ่านี่ ระยะแรกนะครับ ประเมินผลความพร้อม ด้วยระบบออนไลน์นะครับ โรงเรียนกำหนด outcome ผลลัพธ์นะครับ แล้วก็ ที่ระบุการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพจะมีแนวปฏิบัติ แล้วก็วิถีใหม่ที่มุ่งเน้นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ การดำเนินการทบทวนหลักสูตร การดำเนินการการเตรียมความพร้อมต่างๆที่มาเจ็ดวิธี ของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลระยะที่สองมีการประเมินการเตรียมความพร้อมแบบออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับ ปรับปรุงและพัฒนา การเตรียมตัวครูด้านแผนการสอนอุปกรณ์ต่างๆ การพัฒนาในบทบาทความรับผิดชอบ แล้วก็มี ระยะที่สามนะครับเป็น ตามตัวชี้วัดรายปีนะครับ เป็นความก้าวหน้าในการพัฒนานักเรียน หลังจากที่ใช้แผนการสอนไปแล้ว มีในเรื่องของทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตนะครับ ทักษะวิชาการ ทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต ต่างๆ แล้วก็ การประเมินความพึงพอใจของ ผู้ปกครองครอบครัวนะครับจำนวนสี่ด้าน แล้วก็ในส่วนของระยะที่สี่ ก็จะเกี่ยวกับ การประเมินความสำเร็จด้านความก้าวหน้า แล้วก็เป็น หัวข้อของกิจกรรมติดตาม แล้วก็ประเมินผลการดำเนินงานที่ได้ดำเนินการแล้วนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งเป็นการประเมินการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนคุณภาพจำบลระยะที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีเลนส์เวลาในการกำหนดมีแผนพัฒนา แผนพัฒน์โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับสิบขั้นตอนนะครับ ต้องตอบว่าทำไมต้องเป็นโรงเรียนเป้าหมายอะไรพวกนี้นะครับ มีไทม์ไลน์กำหนด แล้วก็โรงเรียนทบทวนหลักสูตร ให้ความสอดคล้องนะครับในแต่สิบขั้นตอนนั้น การเตรียมความพร้อมครู ก็ก็จะคล้ายๆแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครูเดิมในโรงเรียนคุณภาพจำนวนครูที่ย้ายนะครูจัดจ้างในการปกครองครูจิตอาสาครู มีตามนี้เลยเรามีการสรุปการเตรียมความพร้อมในระยะที่หนึ่ง กิจกรรมที่สองเป็นการประเมินการเตรียมความพร้อมในระยะที่สองนะครับมีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร มีเรื่องของแผนนะครับการสอนสื่อต่างๆ พัฒนาครูตามบทบาทนะครับที่รับผิดชอบและก็พูดไปถึงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย ผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับก็คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับโรงเรียนคุณภาพจำนวน มีแผนโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลเสนอต่อสำนักงาน การศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีโรงเรียนเข้าร่วม จำนวน ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนแล้วก็มีอันนี้คือความสำเร็จนะครับมีความมีคำสั่งแต่งตั้งในการขับเคลื่อนมีแนวทางในการดำเนินงานนะครับซึ่งเป็นน่าจะเป็นตัวนี้เลยแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ร่วมแสดงความคิดเห็น ได้เกณฑ์การคัดเลือกโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ แล้วก็ได้มาตรฐานตัวชี้วัดในเรื่องของปัจจัยกระบวนการต่างๆที่ได้กล่าวมานะครับ สามารถทำให้เป็นไปตามมาตรฐานนั้นได้ แผนการดำเนินการระยะต่อไปนะครับ ก็คือพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลสำนักงานเขตเป็นโรงเรียนคุณภาพ ที่มีคุณภาพมาตรฐาน จึงกำหนดแผนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพดังนี้ อันนี้คือในระยะต่อไปแล้วนะครับ ประกอบด้วยพวกอาคารสถานที่สาธารณูปโภคสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้นะครับ นี่เป็นด้านโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตพวกนี้นะครับ ด้านผู้บริหารนะครับภาวะผู้นำต่างๆก็คือพัฒนาตามตามตัวชี้วัด อย่างเดิม นะครับแต่ว่าต้องดีขึ้นอะไรนี้หรือเปล่าครูครบชั้นนะครับ แล้วก็ด้านนักเรียนนะครับเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยครับตามตัวชี้วัดเลยคิดเริ่มสร้างสรรค์ ด้านการมีส่วนร่วมนะครับก็ดึงบ้านวัดโรงเรียนมัสยิดอะไรอย่างนี้เข้ามานะครับ ประโยชน์ที่ได้รับเชิงปริมาณก็ เป็นเป้าหมายนะครับที่ได้ตั้งไว้แต่แรกทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพก็คือโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น สามพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนจำนวนผู้บริหาร สอง สาม สี่ มีการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐานในทุกด้านลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ให้เกิดความเท่าเทียมแล้วก็ครอบคลุม ในด้านของการจัดการศึกษาของประเทศเชิงคุณภาพครับนักเรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำนะครับแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำการเจริญเติบโตมีทักษะวิชาการทักษะชีวิตนะครับแล้วก็ทักษะอาชีพซึ่งสอดคล้องกับแผนพัฒนาสังคมแห่งชาติฉบับที่สองในฉบับที่สองนะครับ สัญชาติ ยี่สิบ ปีผู้บริหารนะครับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลมีส่วนของ ไอ ที เอ มีการดึงการมีส่วนร่วมของชุมชนเข้ามาเข้ามามีส่วนร่วมนะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาคผนวกนะครับก็จะมีเกณฑ์มีอะไรอยู่ในนี้ด้วยนะครับ <coughs> เกณฑ์นี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับในการไปพัฒนาโรงเรียนป้ายและรั้วโรงเรียนมีสีสันนะครับสนามกีฬามาตรฐานสนามตะกร้ออะไรพวกนี้นะครับถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโรงเรียนได้แน่นอนครับคนที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดคือผู้เรียนนั่นเองนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับเป็นตัวอย่างที่ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับถือว่า อพอได้ อ่าน ต้องเรียกว่าเป็นคู่มือนะครับเป็นแนวทางตรงนี้ไปแล้วก็เข้าใจภาพรวมแล้วก็มองเห็น หนทางนะครับในการที่จะพัฒนาหรือผลักดันโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลได้ อย่างชัดเจนเลยนะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับต่อผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็หากมีสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณครับ